Ep สิบสอง คืนที่ป่าไม่หลับ บททดสอบที่ไม่มีครูปรากฏตัว กับตำนานหลวงพ่อกวย มีคืนหนึ่งในเส้นทางธุดงค์ที่พระสายป่ารุ่นเก่าไม่เคยพูดถึง ไม่ใช่เพราะมันไม่สำคัญ แต่เพราะมันอธิบายไม่ได้ พวกท่านเรียกคืนนั้นว่า คืนที่ป่าไม่หลับ คืนที่ไม่มีครูมาสอน ไม่มีผู้คุ้มครองปรากฏ มีเพียงสิ่งเฝ้ามอง และจิตของผู้ถูกทดสอบเท่านั้น คืนนี้เอง คือคืนที่หลวงพ่อกวยต้องเผชิญกับบทพิสูจน์วิชา โดยไม่มีใครช่วย หลังจากได้รับวิชาจากครูในป่าค้องใหญ่ หลวงพ่อกวยออกเดินลึกเข้าไปอีก พื้นที่ตรงนั้นไม่เหมือนเขตเรียนวิชา แต่เป็นเขตที่แม้แต่ครูในป่าก็ไม่ปรากฏตัว ชาวบ้านบางคนเล่าว่า บริเวณนี้คือแดนทดสอบจิต ไม่ใช่ใครจะเจอ แต่ถ้าเจอแล้วจะเลี่ยงไม่ได้ ความผิดปกติแรก เวลาไม่เดิน เมื่อหลวงพ่อกวยหยุดพักและตั้งกลด ท่านสังเกตว่าดวงอาทิตย์ไม่ลับฟ้าเสียที แสงเย็นค้างอยู่นานผิดปกติ เงาต้นไม้ยาวค้างเหมือนถูกหยุดไว้ ท่านนั่งภาวนาอยู่นาน แต่เมื่อเปิดตาอีกครั้ง ฟ้าก็ยังเป็นสีเดิม ตำนานพระธุดงค์เรียกสภาวะนี้ว่า เวลาถูกป่ากลืน ผู้ที่จิตไม่นิ่งพอจะเริ่มสับสน หวาดกลัว และเสียสมาธิ แต่หลวงพ่อกวยเพียงกำหนดลมหายใจ ไม่พยายามเข้าใจ ไม่พยายามหาคำตอบ เพราะท่านรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องของเหตุผล แต่เป็นเรื่องของใจ เสียงเรียกด้วยชื่อ บททดสอบอัตตา เมื่อความมืดค่อยๆปิดล้อม มีเสียงหนึ่งดังขึ้นจากป่า ไม่ดัง แต่ชัดเจน กวย เสียงนั้นเรียกชื่อท่านด้วยน้ำเสียงคุ้นเคย เหมือนญาติผู้ใหญ่ เหมือนคนที่ท่านเคยรู้จักในอดีต ตำนานเล่าว่า สิ่งเร้นลับในป่าชั้นในมักเรียกชื่อผู้ปฏิบัติ เพื่อทดสอบว่ายังยึดตัวตนหรือไม่ หากหันตอบ หากขานรับ จิตจะหลุดจากสมาธิทันที หลวงพ่อกวยไม่ตอบ ไม่หัน ไม่ขยับ ท่านเพียงภาวนาในใจว่า ชื่อก็ไม่ใช่ของเรา เสียงก็ไม่ใช่ของเรา ใจที่รู้ต่างหากที่คือเรา เสียงนั้นเงียบหายราวกับไม่เคยเกิดขึ้น เงาที่เลียนแบบ ความกลัวที่สร้างจากใจ กลางดึกขณะที่ลมเริ่มพัดแรง หลวงพ่อกวยเห็นเงาพระเดินผ่านหน้ากลดจีวรเหมือนของท่าน ท่าทางเหมือนท่านแม้แต่จังหวะก้าวก็ใกล้เคียง แต่สิ่งหนึ่งที่ผิดปกติคือ เงานั้นไม่มีเงาซ้อน เรื่องเล่าของพระสายป่ากล่าวว่า นี่คือภาพหลอนที่ป่าสร้างจากจิตผู้ปฏิบัติ ไม่ใช่ผี ไม่ใช่ครู แต่เป็นความกลัวที่แฝงตัวมาในรูปที่คุ้นเคยที่สุด หลวงพ่อกวยหลับตา ไม่เพ่ง ไม่ไล่ ไม่ขับ เพราะครูไร้รูปเคยสอนว่า
สิ่งใดเกิดจากจิต จงปล่อยให้จิตดับมันเอง
เงานั้นค่อยๆจางหายเหมือนหมอกในยามเช้า ความฝันที่ไม่ใช่ความฝัน เมื่อใกล้รุ่ง หลวงพ่อกวยเข้าสู่ภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่น ท่านเห็นตนเองเดินย้อนกลับไปในอดีต เห็นวันที่ยังไม่บวช เห็นความโกรธ ความกลัว ความลังเล เห็นตัวตนที่ยังยึดมั่นในอำนาจวิชา เสียงหนึ่งดังขึ้นโดยไม่เห็นที่มา
ถ้าได้วิชาแล้ว จะใช้เพื่ออะไร
คำถามนั้นไม่ได้ต้องการคำตอบเป็นคำพูด แต่ต้องการคำตอบจากสภาวะจิต หลวงพ่อกวยน้อมใจ ไม่อวด ไม่ขอ ไม่ยึด เพียงตั้งจิตว่า เพื่อช่วยคน และไม่ทำร้ายใคร ทันใดนั้น ภาพทั้งหมดแตกสลายท่านสะดุ้งตื่น พบว่าฟ้าเริ่มสว่างแล้ว รุ่งเช้า ป่ากลับเป็นป่าธรรมดา เมื่อแสงอาทิตย์แรกส่องผ่านเสียงนกกลับมา ลมพัดตามปกติ ทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่หลวงพ่อกวยรู้ดีว่า คืนที่ผ่านมาไม่ใช่ความฝันธรรมดา เรื่องเล่าขานกล่าวว่า พระที่ผ่านคืนลักษณะนี้ได้ จิตจะนิ่งลึกขึ้นโดยไม่รู้ตัว และตั้งแต่นั้น อำนาจของวิชาจะขึ้นกับเจตนามากกว่าคาถา คืนแห่งบททดสอบได้ผ่านไป โดยไม่มีครู ไม่มีคำสอน ไม่มีผู้ช่วย มีเพียงป่า และใจของหลวงพ่อกวย ตำนานสายศิษย์เล่าว่า หลังคืนป่าไม่หลับนี้ หลวงพ่อกวยเริ่มมีจิตเมตตาที่แรงและมั่นคง จนผู้คนที่ได้พบมักรู้สึกสงบโดยไม่รู้สาเหตุ อี พี ต่อไปจะนำพาไปสู่ช่วงที่วิชาที่ได้รับเริ่มแสดงผลในโลกมนุษย์ เมื่อหลวงพ่อกวยต้องออกจากป่าค้องใหญ่ และนำธรรมวิชาที่ได้กลับสู่ผู้คนเป็นครั้งแรก เรื่องราวของพระอริยสงฆ์ผู้เปี่ยมล้นด้วยบุญบารมี และพุทธาคมที่แข็งกล้า ความเมตตาและปรารถนาช่วยผู้คนเป็นที่ตั้ง ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่จะถูกถ่ายทอด โปรดติดตามตอนต่อไป เพราะนี่คือ ตำนานหลวงพ่อกวย